สวัสดีครับทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสได้มานะครับผมวัดป่าภูถ้ำนกนะครับผมตั้งอยู่นะครับผม ตำบลนะครับผมพังแดง อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับผม บรรยากาศก็เดินขึ้นเขาแบบนี้แหละครับผม ที่จริงแล้ววัดนี้ตั้งอยู่ข้างบนนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้ลงไปข้างล่างแล้วนะครับผมอันนี้เป็นวัดเก่านะครับผมซึ่งพระอาจารย์ใหญ่อย่างเช่นหลวงปู่นะครับผมหลวงหลวงปู่ล่านะครับผมหลวงปู่ศรีหลวงปู่อินนะครับเคยมาพำนักอยู่ที่นี่นะครับใน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็นานมาแล้วเนาะนะครับผม นะครับเป็นเป็นไม้ทั้งหลังนะครับผมสูงมากครับวิวดีมากเลยครับผม บรรยากาศแบบเงียบสงบแล้วก็มีลิงด้วยนะครับผมมีลิงด้วยนะครับที่นี่นะครับผม บรรยากาศก็แบบเงียบสงบมากเลยครับผมใบไม้นี่ก็เยอะมากๆเลยนะฮะ ขึ้นมาระยะทางก็เกือบเกือบเกือบหนึ่งกิโลนะผมยังไม่ทราบแต่เหนื่อยมากครับกว่าจะเดินขึ้นมาได้เพราะว่าไม่มีใครอยู่แล้วนะครับที่วัดนี้นะ ก็เป็นบุญตานะครับผมที่ได้เห็นวัดเก่าแล้วก็เก่าแก่โบราณก็ว่าได้นะครับผม แบบโอ้เป็นบุญตามากๆครับก็ติดตามใน อี พี ต่อไปกันแล้วกันนะครับ
หน้าฝนนี่มันสิสาดลงไปเลยนี่
นี่ก็จะเป็นกุฏินะครับผมเป็นกุฏิพระเก่านะครับ
กุดนะครับกุด
น้ำนะครับน้ำที่นี่นะครับผมไหลซึมตลอดทั้งปีเลยนะครับผม
ไหลอยู่ตลอดครับ
เป็นที่เก็บน้ำของวัดเลยก็ว่าได้นะครับ
น้ำหยดครับน้ำหยดเป็นแหล่งกำเนิดน้ำนะครับ
แล้วก็จะมีหยดน้ำซึมลงมาตามหินนะครับผมใสมากๆนะครับแล้วก็เย็นมากผมนี่ก็ดื่มไปหลายอึกเลยนะครับ
นี่ครับ ขึ้นมาตรงภูน้ำบ่มีกินหลักการนี้ช่วยได้ครับผม นี่
ห้ามห้ามกิน
กระหายน้ำมากครับผมสูงมากครับ
เป็นไงบ้างครับ
รสชาติเป็นไงครับ
ขีด
เยี่ยม
เติมก่อนไว้
ฮะ
ดูน้ำในขวดนะครับ ใส
ใสปะ